สวัสดีค่ะพี่ลดานะคะจากเพจพี่ลดาผู้หญิงครบรสนะคะวันนี้พี่ลดาจะมาให้เทคนิคแชทยังไงให้ฝอหลงนะคะก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆให้ใครๆก็ทำได้แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันกดไลค์กดแชร์ให้พี่ลดานิดนึงนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ของพี่ลดานั่นเองค่ะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วมาเข้าเรื่องกันเลยค่ะว่า แชทยังไง ให้ฝอหลงก็คือการแชทที่สนุกสนานนะคะมีการอ่ออ่อยบ้างหวานบ้าง ซีเรียสบ้างจริงจังบ้างนะนั่นเองนะคะสาวๆอ้อยยังไง ทะลึ่งยังไง ทะลึ่งที่ แค่เรียกกันว่าเป็นน้ำจิ้มอาจจะเป็นการถ่ายรูปกับกล้วย แล้วส่งไปให้ฝอบอกแล้วบอกกับฝอว่า เมื่อกินเมื่อฉันกินกล้วย ทำไมฉันรู้สึกคิดถึงคุณจังเลย ใช่ไหมคะแค่นี้ก็ทำให้ฝอยิ้มแล้วค่ะ ค่ะแล้วถ้าฝอกดหัวใจกด รูปสติกเกอร์ให้คุณ ฝอนั่นหมายความว่าคุณสำเร็จแล้วนั่นเองค่ะ วันนี้พี่ลดาไปก่อนนะคะแล้วจะมา มาคอนกับคอนเทนต์ใหม่ๆให้กับทุกคนอีกนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะ